พูดอะไรหน่อยดิ
ถ่ายวิดีโอ นี่ท็อฟฟี่เขาคิดถึงตัวเองนะเขาเลยทำ หัวนมข้าวเหนียวให้แน่ <laughs> น่ารักอ่ะ ถ่ายที่หน้ามาเนี่ย มึงถามสักคำไหมชอบหรือเปล่า มึงน่าจะถามสักคำไหมว่าท็อฟฟี่ชอบให้เล่นอย่างนี้เปล่า น่าดู เราก็จะมาทำ เขาเรียกอะไรนะหัวนมข้าวทำ baby face ให้หมานั่นเอง เดี๋ยวนี้เขายังมีคูต้าน้ำนมข้าวทำให้หัวนมขาว
มันต้องหน้านมตูด
นะ
ปั้นหมูไว้นะ
หน้านมตูดคืออะไร อ๋อ หมด พอดีมันไม่ต้องหายใจตายพอดี
ตรงลูกตาแล้วเนี่ย ปิดตามันไว้ มันนังเคิมหลับละ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย โอ้ยโอ้ย
กินกลางวัน
มันบ้า มันเหมือนจะหลุดเลย ต้องปั้นนานหน่อย
เฉลยให้มันกินเนี่ย ก็ได้เห็น
ให้ไปแล้ว
ก็ให้มันมากินที่หัวนมมันอะ
อ๋อ เหนียวเดี๋ยวก่อน เอาทิ้งไว้นานแล้วมันแข็งก่อน ตอนแรกเขาใส่แว่นนึงมันกินไปหมดละ มันกินจนอิ่มก็เลยมาขอกิน หมาหัวนมข้าว ซูชิ หัวนมหมา กำลังเคลิ้มเลย ไหนอีกเนี่ย
ไม่มีอะ
แปะลูกตาไปก็ได้ บ้า อย่างนั้นต้องบอกว่าปั้นอีกนานเลยให้มันเหนียว
พึ่ง
มันฟองไม่เฉย เริ่มเมื่อยแล้ว สนุกแต่คนปั้นมือ
เอาแบนๆน่ะปิดลูกตามัน
เดี๋ยวไม่อยากคิดถึงท่ามันเลย มันต้องทำท่าทุเรศทุเรศแน่ๆ เหนียวได้แล้ว เล็กไปไหม เซ็กซี่แฟชั่นหัวนมหมา เขาเรียกอะไรว่าแฟชั่นเสื้อชั้นในหมา
ตัวสีในน้ำนมข้าว หอย
เฮ้ยมันยังมัน เกาะตัวออก
มันติดมันไม่ติดเพราะขน
มันติดมือเขาเนี่ยนะ
อ้าว
เฮ้ย
ชกงกอ่ะ
ทำไม เป็นหมาแบบนี้
มึงกินที่หัวนมมึงดิ มันเจอที่หัวนมมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งออกสิ
ปะ
ท็อฟฟี่ใจเย็น ทำอะไร
หาว
ลุกขึ้นดิ
หัวนมเนี้ยโอ้ยสองอันติดกัน สองหัวนมติดกัน แยกออกเลยมันติดกันเนี่ยอันเดียวสองอันเนี่ย
ไม่เป็นไรหัวนมคู่ มันคู่กัน
มันรำคาญอ่ะ
ท็อฟฟี่
แงะเข้าไป
ถ่ายพฤติกรรมไปเรื่อยๆ ยำยำยำ ไอ้เหี้ย
เล่นหมาแล้ววะ
สงสารว่ะ
เหมือนลูกหมาเลย
ใครแกล้งมันเนี่ย
โอ้ยมันเหมือนลูกหมาอย่างเงี้ยโอ้ย โอ้ยหงาย
ใคร
เปื้อนเลย
ยังไงต่อ
เธอลืมที่หัวนมเธอแล้วเหรอ
ยังไงต่อ เอาเปรียวไปตรงไหนอีกดูให้หมดว้าย
เสียแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งเต้า
อย่าบอกจะหันไปกินต่อ เออนะ ยังไม่รู้สึกตัว
มีตั้งหลายเต้า
ดู
เหมือนโดนนมตัวเอง
ท็อฟฟี่
หมาติงตอง
แล้วก็กินเข้าไปเหงาอร่อย ดีกันนะ
มันก็กินมันอยู่เต้าเดียวนะ
ท็อฟฟี่
มันกัดหัวนมเดิม
เอาไปลกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดินเหยียบขึ้นมา
เออ มาถ่ายต่อมาเมื่อย
เอาท่าจับมันสวยๆเลย
แท้แน่ เออ